การเมืองอย่างไร ก็เกี่ยวข้องอย่างนี้ครับ โดยเฉพาะในสองเดือนแรกเนี่ย มันเกิดความโกลาหล เนื่องจากว่าแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ย คนชั้นกลางไปลงทะเบียนแล้วก็บอกไม่ได้ลงติดขัดนั่นติดขัดนี่แล้วไม่ได้วันนัดอะไรอย่างนั้นไม่ทันใจว่างั้นเถอะนะก็โวยวายพอโวยวายปั๊บเนี่ยการเมืองเข้าแทรกเลย วัคซีนที่ได้มาทยอยได้มาจำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยมันน้อยมันยังแค่สองล้านสามล้านเนี่ยนะโดสเนี่ยนะสองล้านสามล้านเข็มเนี่ย ปรากฏว่ามันก็ต้องกระจายให้ไปกับจังหวัดต่างๆถูกไหม เขาก็กระจายไปให้จังหวัดต่างๆปรากฏว่าจังหวัดเนี่ย ที่นักการเมืองแข็งแรงเออว่าอย่างนี้แล้วกัน จังหวัดที่นักการเมืองมีอิทธิพลหน่อยทรงอิทธิพลหน่อยนะเช่น เป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เอาไปลงทางจังหวัดใน ในพวกของตน ทำให้การกระจายวัคซีนเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักวิชาการ หมอเนี่ยบอกว่าหลักการกระจายวัคซีนเนี่ยต้องไปในจุดที่มีการระบาดเยอะ คือจังหวัดไหนที่มีระบาดมากๆจังหวัดไหนที่มีคลัสเตอร์คลัสเตอร์คือหมายถึงแหล่งไซต์งานที่อย่างเนี้ยต้องไปก่อนเพื่อไปควบคุมตรงนั้นให้ได้ก่อน แต่ว่าพอการเมืองเข้ามาเนี่ย จังหวัดฉันเนี่ยแม้มีคนติดเชื้อในแค่ร้อยกว่าคนนะฉันก็เอาไปเป็นหมื่น มันก็เกิดแย่งวัคซีน แต่เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย มันบ้านเมืองเรามันมีความขัดแย้งในทางการเมืองอยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นวัคซีนการเมืองที่ผมบอกเนี่ย
คุณหมอครับ
เป็นการเมืองว่าด้วยเรื่องวัคซีนคือวัคซีนที่นักการเมืองเข้ามา เข้ามาบีบท เข้ามายุ่งอ่ะ แทนที่จะปล่อยให้เป็นผู้เชี่ยวชาญหมอบุคลากรเขารู้ว่าจะไปตรงไหนก่อนไปไหนหลังเพื่อการควบคุมโรค เพราะนั้นมันรวนหมดเลยหลักการอันนี้มันรวนหมดเลยจึงเป็นเรื่องของวัคซีนการเมืองแล้วมันจะวุ่นอย่างนี้เนี่ยผมทายว่าจะไม่เกินสองเดือน ช่วงแรกมันโกลาหลโปรแกรมมันก็ใหม่ดังนั้นก็จะมีเสียงบ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงบ่นจากชนชั้นกลาง ชนชั้นกลางหมายถึงชนที่มีชนชั้นที่มีการศึกษาแล้วก็มีเศรษฐกิจพวกนี้จะโวยวาย นะอันนี้จะโวยวายแต่พวกพี่น้องตามชนบทบ้านนอกต่างๆทั้งหลายเขาไม่โวยวายหรอกเพราะอะไรพี่น้องอสมเนี่ยเขาไปไปถึงบ้านเลยแล้ว ลงทะเบียนโดยโดยคนน่ะ ไอไอไอ หมอพร้อมนี่มันต้องใช้ใช้มือถือใช่ไหมฮะหมอหมอพร้อมเนี่ยฮะต้องใช้มือถือแต่บ้านนอกนี่อสมเดินสำรวจเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ ลงทะเบียนกับอสมเนี่ยมาเป็นสิบสิบล้านคนเนี่ยไม่ได้เขาไม่ได้เอามาลงในหมอพร้อมแต่ลงในหมอพร้อมเนี่ยก็ประมาณแปดล้านคนนะฮะแปดล้านคนเพราะฉะนั้นสองอันนี้มาบวกกันเนี่ยก็คงจะคนไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะได้จะรอการฉีดวัคซีนซึ่งมันก็พอจังหวะเดียวกับการที่วัคซีนจะมานะครับวัคซีนจะมาเนี่ยขณะนี้รัฐบาลเนี่ยได้เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่า ถึงปีสิ้นปีนี้คือประมาณเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะมีวัคซีนสำหรับฉีดให้คนไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโดสเป็นอย่างน้อย แล้วก็เตรียมเผื่อไว้อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดส เผื่อคนต่างประเทศที่มาเมืองไทย นะฮะ ก็อันนี้เขาเตรียมไว้ขนาดนั้น คือหมายความว่าถึงสิ้นปีนี้เนี่ย แง่แง่ ไม่ต้องแย่งกันหรอก จะได้ฉีดวัคซีนกันทุกคน ยกเว้นคุณไม่ยอมฉีดเท่านั้นแหละนะฮะ จะได้ฉีดกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วเป้าหมายของประเทศเนี่ยต้องการให้คนไทยฉีดวัคซีนกันทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คนไทยฉีดโดยทั่วหน้าแล้วเนี่ย มันจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ทีนี้ก็หมายความว่าเราสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้เลยโดยเราไม่กลัว แล้วชาวต่างประเทศที่มาเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าคนไทยเนี่ยฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเขามาด้วยความสบายใจ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจและก็การสังคมแล้วก็การท่องเที่ยวจะกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว
อืม ก็คือหมายถึงว่า
เพราะฉะนั้นนับได้เลย นับได้เลยว่าปีหก
หลัง
หกห้าเนี่ย มกราหกห้าเนี่ย เศรษฐกิจจะกลับมา
ครับ
แล้วให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมันเป็นจังหวัดเล็กๆ มีแค่สามอำเภอ ประชากรประมาณสาม ประมาณ สามแสนคนเท่านั้นน่ะ ตอนนี้เขาฉีดวัคซีนเขามุ่งเป้าเลยฉีดวัคซีนให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดภูเก็ตเพื่ออะไร เพื่อจะให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวภูเก็ต นี่จะเป็นเป็นอันดับแรกของประเทศไทย ภูเก็ตพังงาแล้วก็สมุยพวกอะไรต่างๆนะ